บอกว่ารีโบนะอย่าเพิ่งขึ้นมา รีบอลนี่ รีโบนเดี๋ยวโทรศัพท์แม่พัง ยังยังยัง มาเร็วเร็ว บอลนี่มา อุ้ยจุ๊บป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 ุ๊บ ปุ๊บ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  เดี๋ยวเดี๋ยวโดนโทรศัพท์ ยัง เดี๋ยวอดนะอดนะ ยังยัง ยังเดี๋ยวโทรศัพท์พัง จะกระโดดอะไรนะ เป็นหมาหรือเป็นจิงโจ้ฮะ เป็นหมาหรือเป็นจิงโจ้บอลจัดการเลยบอลจัดการมันดื้อใช่ไหมมันดื้อมันดื้อใช่ไหม มันดื้อใช่ไหม ระวังรีบอลนะ รอด้วยรอด้วย รอด้วยเอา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  เอา เอา ดูดูพี่จ๋าพี่จ๋าไปทำงานแล้วเร็วไปดูพี่จ๋าเร็ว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 ไปดูพี่จ๋าดิพี่จ๋าไปทำงานแล้วเร็วเร็ว ไปเร็ว ไปไหม เอาเอา เร็วพี่จ๋าไปทำงานแล้วไปเปล่าเร็วไป ไปเร็วไป ไปเร็ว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  ไปเร็ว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  เร็ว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  ไปเร็ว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  โอ๊ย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  โอ้ยพี่จ๋าไม่ต่อเลยดูดิ ตายตาย ไอ้อ้วน ดูมัน พี่จ๋าไปทำงานแล้ว เฮ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ดูดิดูดิ พี่จ๋าไปไหน พี่จ๋าไปไหนดูดิพี่จ๋าไปไหนเร็วมาดูก่อน เร็วมาดูก่อน ดูดิจ๋าไปไหนแล้ว นู่นน่ะ นู่นน่ะ ดูมันดิ ดูมันดิ ดูมันมั้งดิ โอ้ยรอด้วยสิ ไม่รอเลยอ่ะ ตาย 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 โอ้รอด้วย ดูมันดูมัน ดูมัน โอ้ยไม่เข้าไป ไปไหนเนี่ย ไปไหนเนี่ย ตรงนั้น ออกมา โอ้ไม่แมวแมวแม่เดินไม่ได้ทางนั้น อ่าออกมา ออกมา ออกมา ไป โอ้โอ้โอ้ยตะกรวดตัวเบ้อเร่อเลย ไม่เอา ไม่ใช่บ้านเรา โอ้ย ไปไป ไปไป ไปไปเหอะ ไม่ใช่บ้านเราปะ มากินหมา กินหมาเลย ไปเร็ว เดินไป โอ้แท็กซี่มาหลบเร็วหลบมาทางนี้หลบมาทางนี้เร็ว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  เร็ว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  หลบก่อนหลบรถก่อน หลบรถก่อน หลบรถก่อน อืมเอาหลบเร็วหลบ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 รถมานะรถชนตูดนะเอาเร็วเร็ว เร็ว รถมาแล้วไป ไปไปไปแล้วไปไปเดิน เดิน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  เดิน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  มานี่มานี่มานี่เร็วเร็วไป อ่ะรถมา รถมาเปล่า เอาเอารถมาแล้วนั่นรถมาแล้วนั่น เอาเอารถมา อ่ะ ไปไปหน้าหมู่บ้านกันแม่พาไปเซเว่น พ่อพาไปเซเว่นโอ้ยโอ้ไม่มีเน็ต เอาเอาไม่เดินวนเป็นหมาติดจันเลย อ่ะหลบเร็วรถมา วิ่งดิมันไม่หลบแม่เลย แม่จะวิ่งตามทันไหม เอาวิ่งวิ่งตามไม่ทันนะแม่ก็ล้มไปเลย ไอ้อ้วนดูมันดูมัน ดูมัน โอ้ย ออกแม่ ออกมา แม่วิ่งตามไม่ทันนะแม่ก็ต้องล้ม ใช่ไหม แม่ล้มไปเลย เอานี้ก็ลากแม่ไป แวะไปเรื่อย ไม่เอาขยะ หลบมาหลบมาขยะ มาออกมา ไปกลับบ้านเราเร็ว กลับบ้านเราเร็ว เร็ว เร็ว เร็วมาเร็วออกมาเร็วออกมา เร็วออกมา อ๋อ ไม่เอาไม่เดินไม่ได้ทางนั้น <laughs> เห็นอะไรเห็นอะไรเห็นคนไปกลับบ้านเดินไปเดินไปสิเดินไปกลัวอะไรล่ะ เดินสิ <laughs> เดินสิ เดินสิกลัวอะไร ไม่ต้องกลัว ก็เดินอ้อมมาทางนี้ อ้อมมาทางขวาดิ อ้อมมาทางนี้ อ้อมมา ก็อ้อมมาสิ อ้อมมาสิ ก็อ้อมมาสิ อ้อมมา ไป เดิน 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 ไปเร็ว เดิน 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 ไปเดิน อ่าอ่าแล้วกลัวก็ยังแวะ อ่ะตัวเองอ่ะ อ่ะ ตกท่อนะ ตกท่อนะ ไป เดิน ไป กลับบ้าน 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 กลับบ้านกัน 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 กลับบ้าน บ้านอยู่ไหน บ้านอยู่ไหน กลับบ้านเร็ว บ้านอยู่ไหนนะ อุ้ย อุ้ย ชะงัก ชะงัก อะไรเกิดอะไรขึ้น มีอะไร บ้านอยู่ไหน บ้านอยู่ทางขวา ทางขวา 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 มีอะไรอยู่ใต้ท้องรถเหรอ มีอะไรอ่ะ มีอะไรอยู่ใต้ท้องรถ มีอะไรผิดปกติ ฮะ มีอะไร อ่ะ ไปเข้าบ้าน เข้าบ้าน ไปเร็ว เข้าบ้าน ทำไมอ่ะ มีอะไร อยู่ชะงัก มีอะไร มีอะไรอยู่ในรถ มีอะไรอยู่ใต้ท้องรถ มีอะไร มีอะไร ไม่ไปแล้วนะ มีอะไร ไม่ไปแล้ว ไม่ไปแล้ว ไป เลี้ยวเข้าบ้านไป เข้าบ้าน อะไรอ่ะ มีอะไร นั่งมอง มีอะไรผิดปกติ ไม่เห็นนะ ไม่เห็นมีตัวอะไรเลย แล้วแม่จะเดินได้ไหม เบานี่เดินทางนี้แม่เดินไม่ได้ มันเล็กนิดเดียวเห็นไหมเนี่ย แม่เดินไม่ได้รู้ไหม โอ้ย รอด้วย รอด้วยดิ พอแล้วพอ ออกมา ออกมา แม่เดินไม่ได้ แม่เดินไม่ได้ทางนั้นอะ เอาเอา เอาเอา ไป ดูมันดิ โอ๊ย ขา ไปกลับบ้านยัง บอกกลับบ้านไอ้เลี้ยว เลี้ยวไปหลังบ้านเลย รอด้วยดิแม่วิ่งตามไม่ทันแล้ว ตามไม่ทันแล้วมานี้มานี้มานี้ ดูที่นี่ เหงื่อ เหงื่อซกเลย เหงื่อซกเลย อืมได้เหงื่อได้เหงื่อได้เหงื่อ ออกกำลังกายยามเช้า เหงื่อเต็มหน้า มาเร็วหลบมาหลบมา แวะแวะ แวะไปเรื่อยเราอะ แม่ก็ได้หลมกันมั่งอะ ดูมัน ดูมันดูมัน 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 ไปเถอะเร็ว โอ้โอ้โอ้ออกมาทางนี้ออกมานี่ออกมานี่มันเดินไม่ได้ทางนั้นมันเล็ก ไปไม่สนใจอะไร เอาเอา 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 เอาเอามาเร็วมาทางนี้ มาเร็ว อะไรอะมีอะไรตรงเนี้ย ไปเหอะเร็วแม่จะกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวมัน โอ้ย เดี๋ยวต้นไม้เขาล้มมามามา จะกลับบ้านเลย เข้าบ้านเลย เร็ว เข้าบ้านเข้าบ้าน มุดต้นไม้ไปเรื่อย อ่ะเลี้ยวมา เลี้ยวมา เลี้ยวเข้าบ้าน เข้าบ้านแล้วเร็ว เข้าบ้านเข้าบ้าน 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 เข้าบ้าน เข้าบ้าน บาวนี่มาแล้ว บาวนี่มาแล้วค่ะ เอาอะไรอ่ะ โอ้ยรอด้วยเกิดอะไรขึ้น ตัวอะไรลูกดิ๊ก ฮะตัวอะไร เกิดอะไรขึ้น มีตัวอะไร ตัวอะไรอ่ะ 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 ถอดใส่จุ้งก่อน ตัวอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น มีอะไรหลังบ้านมีอะไร คุ้มข้าง